ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาเปิดวาร์ปอีกแล้ว เปิดวาร์ปกันแบบชิลๆจ้า ร้านกาแฟนะคะวันนี้มุมดีๆบรรยากาศดีๆเลยค่ะ Khaonangnom Cafe ร้านกาแฟชิลๆนั่งสบายๆบรรยากาศดีๆค่ะ อยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีค่ะ ติดกับอ่างรัชโลธรค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศด้านในค่ะ ตามไปดูกันเลย ที่นี่มีเมนูเครื่องดื่มหลากหลายเลยทีเดียวเชียวค่ะ แล้วก็ยังมีอาหารว่างให้เราเลือกรับประทานนะคะ อย่างเช่นนักเก็ตไก่เฟรนช์ฟรายหรือปีกไก่ทอดเป็นต้นค่ะ แต่เดี๋ยวเราพาสำรวจด้านบนก่อนค่ะ ว้าว มีมุมชิลๆเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านบนนะคะ ซึ่งตกแต่งได้น่ารักและเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยค่ะ เลือกมุมที่นั่งได้ตามสบายใจเลยนะคะ และเราจะพาขึ้นไปด้านบนอีกค่ะ สำรวจด้านบนว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ มุมวิวเขาเลยค่ะทุกคน สามร้อยหกสิบ องศาเลยก็ว่าได้ นั่งจิบกาแฟเย็นๆสบายๆค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปดูกันค่ะ ว่าด้านบนเป็นอะไรอีก ไปสำรวจกันจ้าเมื่อขึ้นมาถึงก็ต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห สะพานเป็นสะพานที่สวยมากๆเลย รับกับวิวเขาด้านหลังเลยจ้า เราสั่งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารว่างเล็กน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปสำรวจด้านล่างกันค่ะว่ามีอะไรอีก โอ้โห มุมนั่งชิลๆอีกแล้วค่ะ เป็นมุมกาแฟที่น่ารักสุดๆเลยค่ะ นะ ชิงช้าก็มีให้เรานั่งเล่นด้วยนะคะ สำหรับใครที่พาเด็กๆมานี่เลยค่ะ มุมม้านั่งน่ารักน่ารักค่ะ ตกแต่งได้สุดยอดจริงๆเลยค่ะที่นี่ ไปสำรวจในร้านกันดีกว่าจ้า ว้าว มุมนี้ มันชิลสุดๆ ฮิวใจมากๆเลยทุกคน ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจจริงๆเลยจ้า มุมน่ารักน่ารักแบบนี้ ตกแต่งแบบนี้ต้องมานะคะทุกคน และเครื่องดื่มที่เราสั่งก็ได้มาแล้วค่ะ นี่ ถ่ายรูปหน่อย วิวดี มุมสวยจ้า ต่อกันด้วยเมนูอาหารทานเล่นจ้า ว้าว อย่าลืมตามมากันนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย